นะครับอย่าลืมนะครับนะก็ น้องทุกท่านนะครับเวลาเรา ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าไปทบทวนย้อนหลังทุกๆครั้งนะครับในบทเรียนของการอ่านสะกดเพราะมันจะยิ่งทำให้พี่น้องเนี่ยได้อ่านอัลกุรอานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่าพี่น้องไม่ทบทวนนะครับไม่สะกดมันก็จะทำให้สำเนียงของเราบรรจมาได้ช้าและมันจะทำให้เวลาเราไปขึ้นอัลกุรอานเล่มใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอ่านอัลกุรอานได้ค่อนข้างที่จะช้านิดหนึ่งนะครับมันอ่านได้แต่ว่ามันจะไม่มันฟังแล้วมันจะไม่สวยงามนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ อลีฟนะครับเราเรียกชื่อเต็มๆอลีฟคอตัวคออยู่ที่ลำคอส่วนบนบนสุดของอักษรลำคอทั้งหมดอลีฟคอ อิค ตัวคอนะครับเราจะไม่อิคนะอิค วาวเราตามปากอยู่ยื่นปากไปด้านหน้านะครับเพราะตัววาวอยู่ริมฝีปาก วาวอลีฟวาเห็นไหมครับที่วาวยาวสองฮารอกะเพราะอะไรครับเพราะหลังจากฟัตฮานั้นมีอลิฟนี่หลังจากฟัตฮามีอลิฟเขาเรียกมัดนี้ว่ามัดตอบีอีหรือว่ามัดอัสลีหรือว่าวิธีการสอนของผมนะครับก็คือใส่สระอาสองตัววาวอลิฟวาเห็นไหม ตรงไหนสั้นอ่านสั้นนูนเนเห็นไหมเนี่ยสั้นนูนเน กาฟมีมคุม กาฟมีมคุมนะครับให้เป็นสำเนียงอาหรับ อิควานะคุม ตัวกาฟพลมนะครับอิควานะคุมอ่านทำนองอิควานะคุมต่อไป ตรงนี้นะครับให้ระวังให้ดีตัวยากับตัวยีมอยู่ติดกันถ้าเราอ่านไม่ดีมันจะกลายเป็นเจจเจจแต่เจจเนี่ยกลายเป็นตัวยีมสองตัวทันทีเลยมาตีกันมาอยู่ติดกันต้องยัดยัดเราพี่น้องฟังให้ดีก่อนนะครับแล้วสะกดตามยะเรายะธรรมดาเราไม่ต้องไปเจนะครับยะธรรมดายะยีมยัด ยัดเราอย่าเจจเนี่ยถ้ากลายเป็นยัดนี่กลายเป็นตัวยีมสองตัวทันทีเลย ยะยีมยัด มีมตัวมีมอยู่ที่ริมฝีปากให้ปากบนกับปากล่าง มาประกบกันอย่าลืมนะครับ อักษรเสียงสะท้อนมี5อักษรบาจีมดานตอกอฟนะครับแล้วก็เมื่อซูกูนอยู่บนตัวยีมเขาเรียกการตายนี้ว่าตายมาแต่เดิมตายมาตั้งนานแล้วการสะท้อนนี้มันจะสะท้อนเบาเขาเรียกกอลกอละซูรอภาษาไทยบอกว่าสะท้อนเบา ยัด ยะ เดี๋ยวเรียกชื่อเต็มๆของยะก่อนให้สุดเสียงตัวยะแล้วค่อยไปตัวยีมยะยีมยัด มีมมีมอยู่ที่ริมฝีปากนะครับมีมมะเห็นไหมอ่านให้สั้น ไอนวาวอูบนวาวมีสุกูลก่อนหน้าวาวเป็นบอมมะยาวสองฮารอกะใส่สระอูไปสองตัวนูนนูนนะครับเรียกชื่อเต็มๆแล้วอ่านให้สั้นนูน นะครับจำเอาไว้นะครับหางของดอมมะคือวาวหางของฟัตฮะคืออาลีฟหางของกัสรอคือตัวยานะครับเมื่อนั้นแหละถ้าหากว่าของเราคู่นะครับมันมาคู่กัน จะต้องอ่านยาวสองฮารอกะ อีนวาอู นูน เอาอ่านตำนองครับยัจมะอูนะ ยัจมะอูนะ ยัจมะอูนถ้าเราอ่านให้มันตายเราอ่านหยุดก็คือให้นูนตรงนี้ตายซะเขาเรียกการอ่านนี้ว่ามัดอาริดลิสุกูน นะครับ วาว วะ ซะนะครับอย่าอ่านว่าซะนะครับไม่เอาซะตัวซะปลายลิ้นแตะที่อะไรฟันบนนะครับซะซะ มีมวาวมู มูยาวสองดานดะดานดะอ่านครับ วะซามูดะอ่านเป็นทำนองวะซามูดะอย่าอ่านว่าวะซาไม่เอาวะซาซะวะซามูดะต่อไปครับ นูนนะ กัฟกะ ฟาฟะ รอตัวฟ้าอย่าลืมนะครับให้ปลายฟันบนหมักมีฝีปากล่าง ฟาฟะ รอวาวรูเห็นไหมเรารอวาวรูรอวาวรูเห็นไหมเราทำเสียงทำสำเนียงอ่านครับ นะกะฟะรู นะกะฟะรู นะกะฟะรูต่อไปครับ ยะ นะครับเรียกชื่อเต็มๆก่อนยะซีน ยัสนะครับยัสนะพี่น้องนะ ยะเราเรียกชื่อเต็มๆของยะก่อนยะซีนตัวซีนพ่นลมยัส ฮัมซะอาตัวฮัมซะระวังให้ดีนะครับถ้าเราไม่ระวังมันจะกลายเป็นฮัมซะอาเนี่ยถ้าออกอานี่ถ้าออกอานี่ตัวอีนก็ไม่ใช่ตัวฮัมซะก็ไม่ใช่มันเป็นลูกครึ่งต้องอา อาฮัมซะอาวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับนะอย่าฮัมซะอาไม่เอา ฮัมซะอาหรือว่าฮัมซะอาฮัมซะอานี่ไม่เอานะครับไม่เป็นตัวอะไรเลยถ้าอาเนี่ยตัวอีนมันต้องอา นะฮัมซะมันต้องอานี่พี่น้องพยายามดูปากให้ดีนะครับฮัมซะอาแล้วอ่านสั้น ลามลู ลามลูวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ อัลิฟยาไอ นะครับหรือว่าฮัมซะยาไอบนยามีตัชดีดอยู่เน้นนิดนึง ฮัมซะยาไอยาอัลิฟยาจะมาไว้นะครับฟัตฮะ หางของฟัตฮะคืออลิฟพี่น้องจำเอาไว้นะครับถ้าจดได้ก็จดหางของฟัตฮะคืออลิฟคำว่าหางคืออะไรถ้าหากว่าอลิฟมันต่อท้ายฟัตฮะนะครับไม่มีสุกูลนะบางเพราะหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาจะใส่สุกูลถ้าใส่สุกูลมานั่นคือฮัมซะจำเอาไว้นะครับเขาไม่ได้ใส่รูปฮัมซะมาบางครั้งเนี่ยพี่น้องอย่าพี่น้องต้องแยกแยะให้ดีตรงนี้นะครับวิธีการสังเกตนะครับนิดหนึ่งนะครับพี่น้องก็สามารถไปทบทวนย้อนหลังได้นะครับในคลิปเนี่ยที่ผมบอกหางทั้งหมดเอาไว้เนี่ยพี่น้องไปทบทวนย้อนหลังได้เลยนะครับแล้วพี่น้องก็จะละเอียดนะครับพี่น้องท่านใดที่จดไม่ทันเมื่อตะกี้เนี่ยพี่น้องไปดูย้อนหลังในคลิปนะครับว่าที่ผมบอกเอาไว้ว่าหางของอักษรนี้อักษรนั้นคือตรงไหนบ้างนะครับพี่น้องไปดูย้อนหลังในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะลง YouTube ต่ออลิฟยาไอยาอลิฟยา เห็นไหมครับเนี่ย ยาวสองฮารอกะเราก็กระดิกนิ้วสองครั้งเนี่ยนะครับ นูนเนี่ย นูนเนี่ยยาวาวยาวบนวาวมีสุกูลก่อนหน้าวาวเป็นฟัตฮะอันนี้ไม่ใช่มัดนะครับ อันนี้ไม่ใช่การอ่านยาวนะครับพูดผิดนะครับอันนี้ไม่ใช่การอ่านยาวแต่ตรงนี้มันการอ่านแบบนุ่มนวล พี่น้องจำให้ดีนะครับพี่น้องไปดูย้อนหลังนะครับนะดูย้อนหลังพี่น้องจะได้เข้าใจ บนยาวบนวาวมีสุกูลก่อนหน้าวาวเป็นฟัตฮะเขาเรียกว่าการอ่านแบบนุ่มนวล เราไม่อ่านว่าเย้าเราอ่านว่าเย้าเย้าเห็นไหมยาวาวเย้า มีมลามมุลอย่าลืมนะครับลามกมาริยะกระดกลิ้นนะครับกระดกลิ้นมุล กอฟกุยกอฟกุยนะครับอย่ากอฟคีไม่เอานะ กอฟกุย ยาอาลิฟยายาอาลิฟยายานะครับยายาอาลิฟยาอย่าลืมนะครับนี่คือหางของฟัตหางของฟัตฮะก็คืออาลิฟมีม ตาตีตัวตาปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนนะครับตาตีอ่านครับ ยัสอาลูไอยัสอาลูอายานยามุลกิยามะ ยัสอาลูอายานยามุลกิยามะตากลมอย่าลืมนะครับตากลมเวลาหยุดเหมือนกับฮาใหญ่ ตากลมเวลาหยุดเหมือนกับฮาใหญ่แต่เวลาอ่านต่อมันก็เป็นตัวตานะถ้าเราอ่านหยุดก็มาเราจะไม่อ่านว่ามัดนะครับเราจะไม่อ่านว่ากิยามัดไม่เอานะครับเราต้องอ่านว่ากิยามะนะครับถ้าหยุด เอา ต่อไปอ่านเป็นทำนองนะครับอิควานะกุม อิควานะกุม ยัจมะอูนะ ยัจมะอูนะตัวจีมเนี่ยอักษรเสียงแน่นนะครับยัจ ยัจมาเราอย่ายัดยัดแต่ยัดตัวกลายเป็นตัวยีมสองตัวเลยระวังให้ดีนะครับนี่ตัวยากับตัวยีมอยู่ติดกันต้องระวังให้ดี วะซามูดะ วะซามูดะเราอย่าไปอ่านว่าซานะครับว่าซาซาตัวซาว่าซาแล้วเราอย่าไปอ่านว่าซาซาไม่ได้ตักซานี่กลายเป็นตัวซีนทันที วะซะมูดะ นะกะฟะรูนะกะฟะรู นะกะฟะรู ยัสอัลุอายานะยะมุลกิยามะอย่าเยานะครับเยาไม่ได้เยา ยัสตัวซีนพ่นลม ยัสอัลุอายานะยะมุลกิยามะเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หางของอาลิฟ หางของฟัตฮะ คืออาลิฟ หางของฟัตฮะคืออาลิฟหมายความว่าเนี่ยนี่คือหางเห็นไหมเนี่ยฟัตฮะไปอยู่หน้าอาลิฟต่อท้ายเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่าหางของอาลิฟก็คือฟัตฮะ หางของดอมมะก็คือวาวสุกูลเนี่ยวาวสุกูลพี่น้องเห็นไหมเนี่ยวาวสุกูลเนี่ยก็คืออ่านยาวสองถ้าหากว่ามันมาตกกันอยู่แบบนี้อ่านยาวสองถ้าหากว่าไม่มันมีดอมมะ นะครับมันมีฟัตฮะแต่มันไม่มีไอตัวต่อท้ายเราจะต้องอ่านให้สั้น นะต่อไปหางของตัวยะหางของกัสรอก็คือตัวยะนะครับหางของกัสรอคือตัวยะนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับศอดะกัลลอฮุอะซีมก็ขอฝากพี่น้องทุกท่านนะครับว่า ให้ไปดูย้อนหลังนะครับในเรื่องของการอ่านยาวอ่านสั้นให้พี่น้องจำเอาไว้ว่าถ้าฟัตฮะมันอยู่เดียวๆเราไม่ต้องไปอ่านลากเสียงดอมมะมันอยู่เดียวๆเราไม่ต้องลากเสียงกัสรอมันอยู่เดียวๆเราไม่ต้องลากเสียงนะครับเราอ่านสั้นไปเลย วะซะเนี่ยวะซะวะซะนี่เห็นไหมวะซะนี่อ่านสั้นเลยเห็นไหมนากะนากาฟะนากาฟะเนี่ยอ่านสั้นเลยนากาฟะเห็นไหมอ่านสั้นเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกแยะให้ได้นะครับศอดะกัลลอฮุลอะซีมเชิญครับ